Put your hands up in the air. Put your hands up in the air. Hand, out hand, hand. Shake your booty, shake your ass. Shake your booty, shake your ass. Shake, out shake, shake. อาภาพรอยู่นครสวรรค์ส่วนมิลลี่นั้นอยู่จรัญธบุรีเฮ้เอาเฮ้
สวัสดีเด็กๆ มาเริ่มกันเลยจ้ะอยู่กับลาดเกเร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 ครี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 ริงเกมใหม่มายัง เกม Smite Young Smite Smart Lloyd Card มา มาจองเวงจองเวงจองกรรมสอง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 ในเมื่อเกมใหม่ยังไม่มา กูก็เล่นเกมเก่าเก็บไปเลยสิคะสิคะ อยู่กับ Lucky King นะฮะ รับชมเพื่อความบันเทิงเป็นเกมใช้สตังค์จริงเล่นเล่นมีได้มีเสียนะคะ มีสติในการรับชม มีคะแนนเข้ามา ห้าพัน ค่ะ เริ่มล่ะ ลากกี่ขิงลิงกี่คากฮอระโฮระเล่นไม่เป็นดูเฉยๆนะลูก ส่วนคนเล่นอยู่ฟังแม่ได้แล้วต้องเอาเท่านั้นที่น็อก everything โดนแดกไม่ตลกนะอีสัตว์โฮระโฮระฮูระเยเธอร์ยังไง กี่โมง มาม่าเย่ยังเลยเย่ใช่เปล่ากงจง เฮ้ย พักเดียวแดกกูไปพันหนึ่งแล้ว อีสัตว์อะไรเอ่ย อะไรก่อน อะไรหญิง อะไรสาว เฮ้ยมึง ไม่น่ารักแล้ว อีลักกี้คิง ไม่มีกฎไม่มีระเบียบ ไม่มีเฮียอะไรเลย ไม่มีข้อบังคับ แต่แว่ อืม แต่แว่ แตกก่อนไหม แตกก่อนเนาะ สูฮัลโหล เงียบ ยังไงเอ่ย ยังไงก่อน เชเชียฮาร่า ได้เท่าไหร่ต้องเอานะลูก เวลาโดนแดกไม่ตลกนะคะ แต่ตอนนี้กูยังไม่ได้ กูปรับภัยพัดข่มพัดอยู่ตามล่าหาความจริง กูเก่ามากเลยนะรายการนี้นั่น โอ้โหเฮ้ย เกมใหม่จัดๆก็บ่คือ เกมเก่าเก่าก็บ่แตกเป็นอย่างนั้น แล้วยังไงคะ ยังไม่อยู่ ในจรรถโครโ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 ดน ใกล้เคียงจุดคุ้มทุน แต่ถามว่าอยู่ในจุดคุ้มทุนไหมหือ เอายังไงก่อน ฮัลโหล กี่โมง ฮาระ โอรารา สุโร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  ฮารารา เอาลงเฉย แต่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  แดกทุนไปประมาณเก้าร้อยนะคะ แล้วฟรีเกมว่ายังไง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 มีขาไหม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 ไม่มีเลยค่ะไม่มีเลยค่ะไม่มีเลยค่ะขาไปไหนคะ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 ขาไปไหนคะไปไหนคะไปไหนคะ เฮ้ยไม่มีขาไม่มีแขนเลยว่าเฮ้ยเฮ้ยอาจจะปะเฮ้ยเฮ้ยอาจจะปะฮึบฮึบอาจจะปะแฮบแฮบอีกตัวหนึ่งไม่มีเลยค่ะ กูรออีกตัวเดียวตั้งแต่เริ่มอ่ะ อะไรเอ่ยอะไรก่อนอะไรหญิงอะไรสาวอะไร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  เฮ้ยมึงตัวเดียวก็ไม่ให้วะเฮ้ยเฮ้ยอาจจะปะเฮ้ยเฮ้ยอาจจะปะแฮบแฮบ ชื่อเบ้ยชื่อเบ้ยเฮียอะไรก่อนอะไรเอ่ยเมกะเมกะ มีกำไรแล้ว แต่แต่ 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 แต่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  แทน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 เอาอีเฮีย คือว่าวดีแท้ ทำอะไรได้ไม่ได้เลยไอเฮียเอ๋ยไอเฮียเอ๋ยเอ้า น้องคนดี ฟรีซ้อนฟรีจาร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 า อยู่กับ Lucky-king เฮ้ยมึงซ้ำมาทำไมซ้ำมาเพื่อว่าวตี อะไรเอ่ยฮัลโหล แต่แดดแดดแต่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 ไม่ถูกด้วย เอาฟรีซ้อนฟรีรอบที่สาม ไม่ไม่ใช่สามเว้ยสอง เออมันต้องอย่างงี้สิอย่างงี้สิต้องให้ได้อย่างงี้มันต้องอย่างงี้สิคุณแม่คริสติน่ามาแล้วจ้า ไม่ต้องการเทเลทับบี้ค่ะชั่วโมงนี้ไม่ต้องการแก๊งล็อกเก็ตค่ะต้องการคุณแม่คริสติน่าค่ะต้องการต่อยไตรภพลิมประพัฒน์ค่ะฝันที่เป็นจริง ฮันเหรอ เฮ้ยมึง ฟรีซ้อนฟรีขนาดนี้ อะไรเอ่ย ห่ามึง เฮ้ยมึงฟรีซ้อนขนาดนี้ไม่ได้ร้อยเท่า อะไรจ๊ะ
五条。
แต่มาจองก็คือมาจองน่ะเฮียก็คือเฮีย แต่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 
东园一点红。
ค่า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  สามเหลี่ยมเมอร์บิวด้ากับสองขีด สามเหลี่ยมเมอร์บิวด้าอีดอกทอง ลืมบอกแถวอ่ะมันให้ร้อยเท่าอีหลี ล้างวินสเลดซ่อนหลาได้แล้วเอาเท่านั้นที่น็อกเอวิติงหนีค่ะได้แล้วเอานะจ๊ะไปสิอยู่ทำเฮียอะไรล่ะ